สวัสดีค่ะ มาเก็บเห็ดกับน้ำโม โอ้ย ห้องก็ได้โมเอ้ย ว่าจังโดน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ได้แล้วติโม มาเก็บเห็ดพี่น้อง ห้องก็พ้อดอกเห็ด นี่พี่น้อง นี่ นี่ นี่ดอกเห็ด โอ้ ดอกเห็ดให้เพิ่นเบิ่งแหน่โม นี่แม่น ดอกเห็ดจ้ะ ดอกแดงแปรด อ้าว แม่นบ่นี่ล่ะ เคลียร์หา เคลียร์หา มันอยู่เลาะกันนี่ล่ะ มันสิมีหมู่อยู่ ย้ายไปละ ย้ายไปแล้ว มาเก็บเห็ด เก็บเห็ด เก็บหา มันเป็นดอกจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย ดอกเห็ด นี่โมดอกนึงแม่นบ่ โอ้ บ่แม่น ไปเบิ่งดอกนั่นปะนะ มา มา มาไป มาไปเบิ่ง ยายพ้อแล้ว แต่ว่าแม่ปีท่านได้พ้อ เบิ่งใส่ใส่ โอ้ย พี่น้อง โอ้ นี่เด้พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง ใช่ล่ะ นี่ พี่น้องเห็นบ่นี่ ดอกมือเลื่อนทึมเลยนี่ เอาเก็บได้ เก็บ เก็บละเก็บ มือเก็บ เก็บ มือเก็บ
หาหมู่ก่อน
พี่น้อง น้ำโมเก่ง ยายเก่ง แม่ยายปีบ่เก่ง แม่ยายปีบ่พ้อ ถ้าถาไปเบิ่งนำหมู่ เที่ยวอยู่เด้พี่น้อง แต่แหงบ่พ้อ มันเป็นดอกจั่งใด แต่เก่ามาเก็บก็คือได้กินอยู่ เจ้า
เกิดหลาย
อยู่ทางใดละบาดนี้ โม่ ยายก็นี่ล่ะเด้ แต่ว่ายายตาดีดี แม่ปีนี่ตาบ่ดี คุมื้อนี่ แต่กี้ก็ โอ้ นี่ล่ะพี่น้อง แต่กี้แม่ปีมาเก็บอีหลอกเป็นลม ก็แม่นยายนี่ล่ะเอาน้ำหด จากนั้นบ่กล้ามาอีกเลย เตี้ย เห็นบ่ล่ะ เอามีด เอามีด อย่ามือ แต่เก่าเห็ดแดงนำหมู่นี่เด้เนาะยายเนาะ พ้ออีกแล้วยาย พ้ออีกแล้ว เห็ดหยังยาย เห็ดอะไรคะ โอ้ พี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งพี้นะ โมมาแม่โม มาเบิ่งพี้โม อย่า ดอกอย่างสวยงามเลย เห็นบ่นี่ เอาละ ดอกอย่างสวยงามเลยพี่น้อง เอายายคือตาดีแท้โม สองดอก พี่น้อง นั่นน่ะ นี่ นี่ดอกนึง ดอกสวยงามเลย นะ เอาคนเอาต้น เคลียร์ เคลียร์ โอ้ สวย สวยงาม สวยงาม นี่ดอกนี่ สวยงาม สวยงาม โอ้ บ่มียายบ่พ้อจักเทื่อละเฮา คนเฮาก็หนีจากโคกพี่น้อง เขาเจ้าหาเบิดมื้อ จักหน่อยเขาเจ้าก็สิออกมาอีกเด้นี่ เนาะ ลาวอยากอาย ลาวเลยบ่ขึ้น คนเมียลาว ลาวจะขึ้น อิหยังคือขาวๆ โอ้ย เลยพลา พลือพลาอยู่ไสน้อ อิหยังล่ะ อิหยังล่ะ เห็ดหยัง ว้าย ดอกนี้มันบ่นี่ แหม พุ้นน่ะ
อันนั้นตีแตกก็เก็บ
เก็บเอาละ ยายนี่นะ คือแบ่งพ้อแต่ยายผู้เดียวแท้ เฮาคือบ่พ้อคือยายนี่ มันเป็นนำเซียนโคกอยู่เด้พี่น้อง คันบ่แม่นเซียนโคกจ้างก็บ่ได้กินเด้อ โคกนี่
มีสองเซียนครับ เซียนโคกกับเซียนตลาด
ไปซื้อเอาติ ซื้อมันบ่แซ่บ บ่คือเฮามาหาเก็บ แต่ว่าคันพ้ออยู่โคก ซื้ออยู่โคกไคอยู่ เนาะยายเนาะ ไปบ่คือหมู่ เพิ่นรู้จักหม่องมันเนาะพี่น้อง เฮาก็เคลียร์คือกัน แต่บ่พ้อนี่ เซียนค่ะ บ่เห็นก็บ่พ้อเด้ กว้างกว้างเด้พี่น้อง ป่านี่ ป่ายาง แม่นบ่น้อนี่ หม้อแม่นบ่นี่ หม้อ หม้อ แม่นบ่หม้อ ใช่ล่ะ โอ้ย บ่แม่น บ่แม่นบักหลา บ่แม่น ว่านี่ มาเคียกะเลือน หม่องใดคนบ่เคลียร์ผัดบ่เกิดเด้ หม่องใดคนเคลียร์จั่งเกิดเท่านั้น ก็อยากหัวให้ ลาหาหม่องเพิ่นเคลียร์พุ่น ลำบากเนาะพี่น้อง ลำบากอีหลี โควิดไปทางใดบัดนี้ แฮ่งสายพันธุ์ใหม่มาแฮ่งบ่กล้าไปไส จักหน่อยพี่น้องไปหายามกันก็บ่ได้ จั่งบ่ผู้รู้ผู้หลีเนาะ พ้อบ่ละ ให้ผู้ข้าพ้อแหน่เปียงผู้ข้าสิบ่ปี๊บอยู่ติ ฮะ เพียง โม นี่แม่พ้อดอกนี่ โม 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 พี่น้อง นี่ แม่ปีพ้อ เห็นบ่พี่น้องนี่ นี่ พ่วม พ่วม พ่วมขึ้น เอาพี่น้องเขาเบิ่งนี่นะ ไข่มัน มันกำลังเกิดพี่น้อง ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ก็ดอกหนึ่งแล้ว เขี่ยมาลูก เขี่ยออกมา ถ้ามันอยู่ใกล้กัน มันแดงไหม แม่ยายย้อนอยากมานำ แม่ยายย้อนไปซื้อเคียงสูบน้ำ น้ำท่วมเขาแล้ว ท่วมเขาเป่งออกก็บ่ได้ เขาเจ้าบ่ให้เป่ง แม่นบ่มุง เขาเจ้าบ่ให้เป่งไปนาเขาเจ้า ได้ไปซื้อเคียงสูบน้ำมื้อนี้ เลยมานำบ่ได้เนาะ
เจ็บคอกลมหลาย
<laughs> เฮามันเซียน พู้นเซียน สมอยากมาบ่ อยากละ สมอยากมาบ่เจ้า เจ้าสมอยากมาบ่ เสียมันหมูมุน ยายเราเสียไปพุ่น คือบ่พ้ออีกละพี่น้อง เห็ดหยังน้อ เห็ดตายเบี้ย อู้ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งบัดนี้ แม่ปีพ้อแล้ว นะโม พ้อเห็ดแดงดอกท่อกระด้งนี่ นะโมเอ้ย นะโม โมเอ้ย โม นี่นะพี่น้อง แม่ปีพ้อแล้ว เพิ่น มันมีผู้มาพ้อแล้ว แดงจึ่งครึ่งอยู่พี่น้อง แม่ละ มาเอาแม่ละ มาเอ้ย พี่น้อง แม่ปีพ้อ โอ้ย ดีใจ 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 พ้อ พ้อดอกมันเริ่มเทิ่มเลย ใจวาย ใจวายเลยนี่ เห็นบ่ผู้ดา เอาแม่ลูก จะฟ้าวเมียไว้ปานนั้น เดี๋ยวพระเจ้าบุญมีแห่งสิได้กิน แห่งสิได้พ้อ ไปก้นเอาเหง้ามันหลาย ให้เสียมันยังเนี่ย ขุดไปหมด เสียมันหลาย มันสิบ่เกิดให้เฮาเห็นอีก แดงปลายลายอยู่หั่นน่ะ ปลายลาย ปลายลาย มันเคยเกิดที่รอนนี่พี่น้อง พ้อบ่แม่ เดี๋ยวเบิ่งหนีกัน พี่น้องเอฟซี ผู้ใดเหลือตนแม่ปีบ่นี่ เพื่อสิพ้อแต่ละอันดอก เหี่ยย่อยเสอะเสอะเสอะอยู่ มือหนึ่งเขี่ยเห็ด มือหนึ่งถือกล้อง ฮะ ฮะ จ้า ไปหาทางขึ้นก่อนพะนะพี่น้อง ยายว่ามันหยังน้อย ไปขึ้นไปนำยายลูก ขึ้นไปกับยาย เฮ็ดหยังล่ะ นะโม ไปหายายพู้น ยายอยู่ หืม ไปหายาย ยายว่าหยัง เอ้ย พี่น้องเอ้ย พ้อบ่ยาย สี่คน ฮะ มันหยังล่ะแม่ เฮ้ย โอ้ พอแล้ว พอแล้ว พี่น้อง ดอกบักงามเลย แดงใจวายอยู่พุ่นน่ะ อึ๊บ อ้าว ยาย ลาวคือเป็นจั่งซี้
ลาวเน่าติ เป็นหยัง
ลาวเน่า
เอาเลย เดี๋ยว
โอ้ พุ่นดอกหนึ่งพี่น้อง มาเบิ่งดอกพี่ มาเบิ่งดอกพี่ ดอกพี่ ดอกพี่ เอานี่ใส่นี่เนาะ
เออ ไปลวกเอาเด้อ
จ้า
ลวกกัน เฮาก็มาให้ลวก บ่บินจักอัน
จ้า ยางมันสิบ่เบิดติแม่ ยางมันสิบ่ออกหมดติ ปีนั้นมากับน้าโมสองคน ได้เห็ดเผาะบ่แม่นอยู่รอนนี่ติ ฮอดเขาเจ้าขัวเห็ดเผาะ พี่น้อง ฮอดเขาเจ้าขัวเห็ดเผาะพะนะพี่น้อง มันเห็ดหยัง ฮอดเขาเจ้าขัวเห็ดเผาะ มันอุ้ยเล่อยู่ นะ ฮอดเขาเจ้าเขี่ยเห็ดเผาะเด้พี่น้อง จ้า คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ มื้อแลงกลับไป สิถ่ายให้เบิ่งว่าสิได้บ่ ขากลับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะโม ให้อยู่ดีมีแฮง โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาใกล้มากายโควิด ให้มีแต่ความสุข มีแต่โชคแต่ลาภเด้อพี่น้องเด้อ เอฟซีของแม่ปีเด้อ แม่ปีพ่อตุ้ง สิขอจบไปเพียงแค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ